สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ที่พนัสนิคมครับ เสื้อสวยไหมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ได้ยินไหมครับ เสื้อเป็ดครับ เสื้อเป็ด ดัก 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 สวัสดีครับท่านผู้ชม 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 วันนี้คุยเรื่องว้าแดงนะ ว้าแดงตกลง ว้าแดงนี่มีขุมกำลังขนาดไหน พอจะทราบไหมครับ เสียงชัดไหมครับ เสียงดังฟังชัดไหมครับ อ่า ใครมาเนี่ย ใครมาเนี่ย ให้เดานะ ต้องเป็นลุงต้อยแน่เลย ให้เดานะ ต้องเป็นลุงต้อยแน่เลย สวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม อากาศร้อนไหมครับ วันนี้อากาศร้อนนะฮะ สั่นไหมฮะเครื่องสั่นไหมครับ เครื่องสั่นไหมครับ อ้าวสี่คนแล้วโอ้ยมาสี่คนเลย มาสี่คนเลยขอบคุณมาก เลขสี่เลขสวยนะครับ เลขนี้เลขสี่สวยครับ ตกลงว่าว้าแดงจะถอยไหมครับวันที่สิบแปด ถ้าไม่ถอย รัฐฐานจะบุกไหมครับ ทหาร ทหารไทยจะว่ายังไง คิดว่าต้องรอคำสั่งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก่อนนะครับ คงไม่กล้าขัดคำสั่ง นะครับ โอ้โหขอบคุณมากครับ มาแปดคนเลยฮะ <coughs> โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับ เสื้อสวยไหมครับ คิดว่ายังไงครับ ว้าแดง กำลังพยองนะครับไม่ยอมถอยนะครับ ลุกล้ำอธิปไตยของไทยนะครับ เราอยู่ทางนี้ก็ต้องส่งกำลังใจไปช่วย ทหารนะครับ ฐานบกฐานอากาศนะครับ ฐานเรือคงไม่ได้ไปนะครับ ลมล่องลอย Channel <coughs> คิดว่ายังไงครับ จะต้อง ใช้ ใช้อะไรโจมตีฐาน พวก ว้าแดงดีครับ เสนอแนวคิดหน่อยครับ เวลานี้ว้าแดงนี่ กำลังลุก ตั้งฐานที่มั่น เห็นมีว้าแดงบางคนนะฐานบางคนบอกว่า จะเข้าจะจะใช้เวลาบุกถึงเชียงใหม่ไม่เกินสองชั่วโมง นะกล้ามากเลยว้าแดงนี่ เห็นเห็นว่าไทยไม่ไม่ตอบโต้ กำลังห้าวว้าแดงกำลังห้าว คนคุมขุมกำลังอีกของกองทัพว้านี่เขาเรียกอะไรนะ นี่ชื่ออะไรอ่ะ นึกชื่อไม่ออก นึกชื่อไม่ออกนะครับ เป็นคนจีนนะหน้าตาเป็นจีนนะพูดจีน บริเวณนั้นบริเวณที่ว้าแดงอยู่ก็ใช้เงินหยวนนะ ไม่ใช้เงินพม่านะครับ ใช้เงินหยวน ไม่ใช้เงินพม่า เงินพม่านี่ใช้ไม่ได้ต้องไปใช้ต้องใช้เงินหยวน ค้าขายกับ ประเทศจีนนะฮะ ว้าแดงนี่ก็ หลังจาก ขายยาให้ไทยแล้วก็ได้เงินไปก็ ไปซื้ออาวุธจากประเทศจีนมาครับในราคาไม่อ้าวลุงต้อยสวัสดี สวัสดีครับลุงต้อย <coughs> ลุงต้อยได้ดูได้ดูติดตามข่าวว้าแดงบ้างไหมครับ ตอนนี้ว้าแดง กำลังดังนะครับ หัวหน้าว้าแดงก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เคยจดไว้เหมือนกันนะ จำไม่ได้จดไว้แล้วแต่ขี้เกียจหา ชื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ ไทยถ้าจะรบว้าแดงนี่อย่าใช้ทหารราบนะ เพราะว่า มันเป็นป่าเขาไม่รู้โดน กับระเบิดหรือเปล่าต้องใช้นู่นนะลูกยาวเลย ยิงยาวไปเลย ไม่ก็ใช้ใช้โดรน ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดไปเลย เห็นบางคนบอกว่ามีเครื่องบิน มีเครื่องยิงลูกระเบิดเครื่องมีเครื่องยิงลูกระเบิดด้วยนะของว้าแดงเนี่ย มีเครื่องยิงเครื่องบินด้วยนะ ตอนนี้ว้าแดงกำลัง ดัง แต่ว่ามัน ที่สิบแปดจะโดนถล่มแล้วอ๋อ เป็นแค่คำขู่มั้งฮะคุณต้อย กองทัพไทยคงไม่กล้าไปทำอะไรเขาหรอก <laughs> นอกจากเขาบุกเข้ามาหรือว่ามาทำร้ายเนี่ยแหละเขาอยู่ตรงนั้นคง ทหารไทยรัฐบาลไทยคงไม่ไม่ไปทำเขาหรอกคงคง คงเจรจาไปก่อน เจรจาแล้วก็เจรจาอีก วันที่สิบแปดก็ยังเฉย นอกจากกองกำลังเขาจะบุกเข้ามา นั่นแหละถึงจะตอบโต้ ถ้าอยู่แบบนี้คง ผมคิดว่านะความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ ฐานคงไม่ไปทำอะไรเขาหรอกมองเห็นเนี่ยฐาน ฐานปฏิบัติการที่เขาอยู่อ่ะ จากเมืองไทยมองไปก็มองเห็นนะฐานเขา ใช้กล้องส่องไปก็เห็นการเดินไปเดินมาเห็นเขาอยู่ เขาก็ อยู่ มีกองกำลัง ถ้าไทยจะบุกเข้าไปก็เข้าไปที่สูงด้วยอยู่ที่สูงถ้าจะใช้ ทหารเดินเข้าไปก็ไม่ดีเสียเปรียบ นั่นแหละฮะต้องใช้ลูกหยิบลูกยาวนะฮะปืนใหญ่ ปืนคอ ไม่ก็เครื่องบินจรวดเครื่องยิงลูกระเบิด ถล่มเข้าไปเลย นั่นได้แน่นอน วันนี้ ไอ้กองกำลังเขาก็มีรถหลายคันนะเห็นก็เดินสวนสนามมันนะ มีอาวุธเยอะมากเลย โชว์โชว์พลังวันวันอะไรก็เนี่ย วันชาติหรือเปล่า รถถังมีไหมไม่รู้นะว้าแดงมีรถถังไหมครับ ว้าแดงมีรถถังไหม แต่เครื่องบินคงไม่มีมั้ง
มันมันจะมันจะเป็น
มัน ไม่มีสนามบินเนี่ย
รถ ยาง
อะ
รถสายพาน
รถสายพานลำเลียงเหรอ
เออน่าจะเป็น
อ๋อมีแบบนั้นเหรอ รถยนต์หุ้มเกราะมั้ง
เออ
น่าจะมีรถยนต์หุ้มเกราะ
แต่มันก็เล็กกว่าของไทยอะ
เหรอ ประมาทไม่ได้นะจีนหนุนหลังอยู่
แต่จีนก็สั่งแล้วเนี่ยไอ้ไอ้บอกไอ้ว้าจริงของไทย
เหรอลูกพี่
ไอ้ว้ากูก็ไม่รู้จะเชื่อจีนหรือเปล่า
ลูกพี่สั่งแล้วนะ
เออ
ลูกพี่
เดี๋ยว
ข่าวข่าวว่างั้นใช่ไหมข่าวมาว่างั้นใช่ไหม
เออข่าวเขาว่าไม่ช็อตสั้นๆมาพูด
ข่าวว่าจีนสั่งแล้ว
ไม่ไม่รู้มันเอาจากไหนมาพูด
เออ <laughs> บางทีมันโม้
เออไม่รู้เอาจากไหนมาพูด
เออบางทีข่าวมันโม้
มาเอาภาพมีภาพมาประกอบเลย
เออ <laughs> บางทีมันโม้ ไม่รู้สั่งจริงหรือเปล่า คนอยู่แถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ก็เวลานี้ก็ต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะครับ กลางค่ำกลางคืน อย่าเอาไปไหนอยู่บ้าน อ่า สิบสองนาทีแล้วสิบเอ็ดนาทีแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดนาทีแล้ว เอ๊ะมันมีเครื่องหมายบวก บวกแล้วว่ามันยังไง อ้าวไปกันแล้วเหลือสองคนลุงต้อย หมดเวลาแล้วครับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีครับสิบสองนาทีสวัสดีครับ